Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะกลับเข้าสู่ช่วงพักก่อนเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเปิดตารางเรียนของเราตั้งแต่ตอนปีหนึ่งจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราได้มีการเอา Story ไอ จี ไปนะคะว่ามีใครอยากจะให้เราเปิดตารางเรียนของเราตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งจนถึงปัจจุบันไหม ซึ่งก็มีน้องๆที่สนใจอยู่พอสมควรนะคะ เพราะงั้นวันนี้ตามสัญญาเราก็เลยจะมาเปิดตารางเรียนของเราตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งจนถึงเทอมปัจจุบันที่เพิ่งลงทะเบียนไปให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ เพราะงั้น ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า เราก็อาจจะไม่ได้แบบลงลึกทุกแบบ detail ของรายวิชานะคะ เพราะว่ามันน่าจะเยอะมากๆ เผื่อว่าจะเอาไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการลงทะเบียนเรียนของน้องๆนะคะ ต้องบอกก่อนว่าของแต่ละปีเนี่ยเอ่อการจัดการของทางมอเนี่ยก็น่าจะแตกต่างกันออกไปนะคะ เราจะพูดในส่วนของปีของเราแล้วกัน คือปีเราเนี่ยจะมีการสอบ Pre-Cal กับ Pre-Eng นะคะ อย่างที่เราเคยบอกไปใน อี พี แรก ตารางเรียนของแต่ละคนเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปตามเกณฑ์ของเขานะคะ ก็คืออย่างสมมติของเราเป็นคนที่ผ่าน Pre-Cal แล้วก็ได้ Eng เนี่ยระดับ เอ หนึ่ง ซึ่งก็คือเราต้องเรียน Eng ทั้งหมด ห้า ตัวเลยนะคะ ตารางเรียนเนี่ยของแต่ละกลุ่มก็จะแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นคนที่ไม่ผ่าน Pre-Cal ก็จะได้ลงทะเบียนเรียนอีกแบบนึง คนที่ผ่าน Pre-Cal แต่ว่าได้ข้าม Eng ก็จะได้เรียนตารางเรียนอีกแบบนึงนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือของเรา มาดูที่วันจันทร์นะคะ วิชาแรกเป็นวิชาดิจิทัลนะคะ อันนี้เราต้องบอกก่อนว่าเทอมหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนลงทะเบียนเรียนเองนะคะทุกคน อันนี้คือทางมอเขาจัดตารางเรียนให้มาเป็นแบบนี้ของแต่ละกลุ่ม ซึ่งเหมือนปีปัจจุบันมีน้องทักเข้ามาถามเรื่องตารางเรียนเหมือนว่าเขาจะให้จัดตารางเรียนเองแล้วนะคะ ตอนปีหนึ่งเทอมหนึ่ง แล้วก็วิชาถัดมา Calculus หนึ่งนะคะ ก็คือคนที่ผ่าน Pre-Cal ก็จะสามารถลงเรียน Calculus หนึ่ง ได้เลยในเทอมแรกนะคะ แล้วก็ถัดมา อันนี้นะคะเป็นวิชา Lab นะคะ เรียนที่ เอฟ สิบ Lab Phys หนึ่งนะคะ วิชาถัดมา Use of App นะคะ จะเรียนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมพวก Microsoft พวกเอ่อสร้างเว็บไซต์อะไรเงี้ย โปรแกรมประยุกต์เพื่อการเรียนรู้ตามชื่อวิชาเลย วันจันทร์ก็จะมีเรียนประมาณนี้นะคะ แล้วก็วันอังคารก็มีเรียนแค่วิชาเดียวก็คือฟิสิกส์หนึ่งนะคะ เป็นฟิสิกส์ที่เราเคยเรียนมาในตอนม.ปลายนะคะ ส่วนมาก แต่ว่าก็อาจจะมีบางเรื่องที่ลงลึกมากกว่าตอนที่เราเคยเรียนตอนมัธยมปลายนะคะ ถัดมาวันพุธก็จะเรียนแคลคูลัสหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเรียนอีกทีตอนเย็นก็คือวิชาฟิสิกส์หนึ่งนั่นเอง ถัดมาวันพฤหัสก็มีเรียนแค่วิชาเดียวก็คือฟิสิกส์นะคะ แล้วก็วันศุกร์ก็จะเป็นแคลคูลัส แล้วก็สุดท้าย Engineering Graphic นะคะ หรือว่าการเขียนแบบวิศวกรรม ก็จะมีเรียนทั้งหมด หก วิชานะคะ ถ้าทุกคนเห็นวงเล็บข้างหน้าตรงนี้นะคะ ของแต่ละวิชาเนี่ย ที่เป็นเลขสอง เลขสี่ อันนี้นะคะ คือจำนวนหน่วยกิตของรายวิชานั้นนะคะ ทุกคนก็ลองไปบวกๆดูนะคะว่ามันทั้งหมดกี่หน่วย แล้วก็ คูณ แปดร้อย ก็จะเป็นค่าเทอมของเทอมนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางเรียนของปีหนึ่งเทอมสอง เราจะให้ดูเป็นรายวิชาไปเลยดีกว่าว่าเราเรียนวิชาอะไรบ้าง ส่วนในเรื่องของตารางเรียนก็ทุกคนไปดูกันเองนะคะ วิชาแรกนะคะก็เป็น Calculus สอง นะคะ คือถ้าเกิดเทอมแรกเราผ่าน Calculus หนึ่ง เทอมถัดมาเราก็จะลงเรียน Calculus สอง ได้นะคะ แล้วก็เหมือนกันคือฟิสิกส์สอง เราผ่านฟิสิกส์หนึ่งมาแล้ว เทอมสองเราก็เรียนฟิสิกส์สองนะคะ แล้วก็เรียนตัวเลคเชอร์แล้วก็จะพ่วงตัวแลบด้วย วิชาถัดมาเป็น Life Skill นะคะ หรือว่าทักษะชีวิต อยากจะบอกว่าวิชานี้เป็นวิชาในตำนานมากทุกคน ยังไงทุกคนอะได้ลงเรียนอยู่แล้ว เป็นวิชาที่ทำความเข้าใจยาก อ่านหนังสืออย่างเดียวอาจจะแบบ คือทุกคนต้องเข้าใจแล้วก็วิเคราะห์ ต้องเข้าใจจริงๆอะถึงจะสามารถทำข้อสอบได้ ซึ่ง ซึ่งเราไม่ได้ ซึ่งเราไม่ได้ เก็บ A ยากมากทุกคน ก็พยายามตั้งใจดูนะคะ ถัดมาเป็นภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร English for Communication หนึ่ง นะคะ หรือว่า English หนึ่ง จริงๆแล้วอะเราก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่จัดให้เราเรียน Eng หนึ่งตั้งแต่เทอมแรก ซึ่งเราก็มีการทำเรื่องขอเรียน Eng หนึ่งในเทอมแรก แต่ว่ามหาลัยเขาไม่ให้ลงเพิ่มนะคะ เพราะเขาเห็นว่าตารางเรียนเราเทอมหนึ่งมันแน่นพอแล้ว เราก็เลยได้มาเรียน Eng หนึ่งในเทอมที่สองนะคะ แล้วก็วิชาสุดท้ายคือ Computer Programming หรือว่าการเขียนโปรแกรมนะคะ ที่ทุกคนเห็นนะคะ มันจะมี Compo หนึ่ง Ngraph หนึ่ง ที่มันห้อยหนึ่งเพราะว่ามันจะมีตัวต่อนะคะ ก็คือ Ngraph สอง Compo สอง ให้เรียน ได้เรียนตอนที่เข้าสาขาแล้ว บางสาขาก็จะได้เรียน บางสาขาก็จะไม่ได้เรียนนะคะ ซึ่งสาขาเราเนี่ยไม่ได้เรียนทั้ง Compo สอง แล้วก็ Ngraph สอง คือไม่ได้เรียนเลย แต่ว่าถ้าทุกคนสนใจเนี่ยจะไปลงเป็นวิชาเสรีก็ได้นะคะ ถัดมาเป็นเทอมที่สามนะคะ วิชาแรกจะเป็นวิชาเคมีพื้นฐานหนึ่งนะคะ แล้วก็เรียนตัว เลคเชอร์แล้วแน่นอนก็จะต้องเรียนตัว lab ด้วยนะคะ แล้วก็วิชาที่สามจะเป็น Calculus สามนะคะ คือถ้าผ่าน Cal หนึ่งกับ Cal สอง เทอมสามเราก็จะได้เรียน Calculus สามนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะเป็นวิชาพลเมืองนั่นเอง ซึ่งเป็นวิชามอนะคะทุกคน วิชาที่เป็นรหัส สองศูนย์สอง เนี่ยจะเป็นวิชาเลือกบังคับ เป็นวิชามอนะคะทุกคน ถัดมานะคะเป็น English for Communication สอง หรือว่า English เพื่อการสื่อสาร สอง นะคะ ผ่าน Eng ตัวแรก เทอมถัดมาก็ลงเรียน Eng ตัวที่สองเลย วิชาสุดท้ายคือ Engineering Material หรือว่าวัสดุวิศวกรรมนะคะ เทอมสองกับเทอมสามเนี่ยเราเป็นคนลงทะเบียนเอง ซึ่งหลักการลงทะเบียนของเราก็คือลงตามแผนการเรียนที่ทางมอเขามีการอัพให้เราสำหรับปีหนึ่งก็เท่านี้เลย ไปปีสองในความรวดเร็วปีสองนะคะนี่เป็นตอนที่เราเข้าสาขาแล้ว แต่ละสาขาเนี่ยเขาก็จะมีแผนการเรียนอัพให้ไว้ดูอยู่แล้วนะคะ ว่าเออเทอมนี้เราควรที่จะลงอะไรบ้าง วิชาแรกป๊อปนะคะ ก็คือวิชาความน่าจะเป็นและสถิติ ก็คือเป็นวิชาทางคณิตศาสตร์นะคะทุกคน คือความน่าจะเป็นที่เราเคยเคยเรียนกันตอนสมัยมัธยมปลายเลย ถัดมาก็เป็นอิงสามก็จะมีเลเวลที่เริ่มยากกว่าอิงหนึ่งกับอิงสองแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ถัดมาเป็น Engineering Static นะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าวิชา Static นะคะทุกคน วิชานี้เป็นเป็นวิชาที่ยากนะคะทุกคนออกจะเป็นฟิสิกส์ฟิสิกส์ไปในทางแบบโยธานิดนึง ซึ่งอาจารย์ที่สอนเนี่ยเขาจะเป็นอาจารย์ในฝั่งของโยธานะคะ วิชานี้คือควรระวังเลยนะคะ เพราะว่ามีตัวต่อด้วย ถัดมาคือ Manufacturing นะคะ ที่เราเรียกกันสั้นๆว่าวิชาเมนู อันนี้เป็นวิชาของทางฝั่งอุตสาหการหรือวิศวกรรมการผลิตอะไรพวกนั้นนะคะ เป็นวิชาที่เราเคยบอกไปว่าเราชอบมาก ตอนที่เราเรียนแลบตอนนั้น เรียนเกี่ยวกับพวกการเชื่อม การกลึง การขึ้นรูปต่างๆ แล้วก็จะมีวิชาแลบด้วย เราจะได้ไปเข้าแลบลงมือเชื่อมจริงๆ ลงมือกลึงจริงๆ ได้ลุยๆนิดนึง ถัดมาคือ General Geology หรือธรณีวิทยาทั่วไปนะคะ นี่เป็นวิชาทางสาขาเรา ก็คือเป็นวิชาสาขาตัวแรกที่เราได้เรียนนะคะ ซึ่งมีตัวต่อแน่นอนอยู่แล้ว ถัดมาคือ Lab Gen นะคะ เราจะไปดูพวกหินพวกแร่อะไรอย่างนี้ ควรพึงระวังเหมือนกันนะคะ เพราะว่า Lab เนี่ยจะค่อนข้างท้าทายนิดหน่อยสำหรับปีแรกที่เข้ามาอาจจะยังแบบปรับตัวได้ไม่ทัน ถัดมาเทอมที่สองนะคะ อันนี้นะคะเราเรียกว่าวิชา Manso นะคะ นี่ก็เป็นวิชามอเหมือนกันนะคะ สองศูนย์สอง ถัดมาเป็น English สี่นะคะ English สี่ก็จะมีความแบบคล้ายๆ English สามหน่อย แต่ว่า เลเวลก็จะเริ่มยากขึ้นนะคะ ถัดมาเป็นวิชา Thermodynamic นะคะ อันนี้ก็เป็นวิชาที่ต้องเรียนรวมกับหลายๆสาขา ถัดมากลศาสตร์วัสดุหรือว่า Mech Mat นะคะ ที่ทุกคนในมอรู้จักกันในชื่อ Mech Mat อันนี้จะเป็นวิชาต่อของวิชา Static นะคะ Static ที่ว่ายากแล้ว Mech Mat ก็คือจะเพิ่มเลเวลความยากขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับพวกโครงสร้างอะไรประมาณนี้ทุกคนจะใช้ฟิสิกส์กับคณิตศาสตร์เยอะมาก ถัดมาเป็น Structural Geology นี่เป็นวิชาทางสาขานะคะ อันนี้ก็ยากทุกคนวิชาสาขานี้ก็ยาก แล้วก็ถัดมา Petroleum Industry นะคะ หรือว่าที่เราเรียกสั้นๆว่า Petro Indus อันนี้ก็เป็นวิชาสาขาเหมือนกัน ซึ่งวิชานี้จะเป็นวิชาแรกที่เราจะเริ่มได้รู้ในศาสตร์ของทางปิโตรเลียมมากขึ้นที่ไม่ใช่แบบธรณีจ๋าอย่างเดียว ถัดมาเทอมที่สามเป็นเทอมโควิดของเราแล้วนะทุกคน อันนี้คือเรามีการลงเรียนวิชามอ ก็คือวิชาอาเซียนนะคะทุกคน ถัดมาก็เป็น English ห้าแล้วนะคะ อันนี้เราเรียน English ตัวสุดท้าย ซึ่งอันนี้จะมีการเอาภาษาอังกฤษไปใช้ในการทำงานมากขึ้น ใช้ภาษาอังกฤษในการสัมภาษณ์ การทำเรซูเม่อะไรแบบนี้ ซึ่งมีการแบบว่าสอบสัมภาษณ์จริงด้วยนะทุกคน ถัดมาเป็นวิชากลศาสตร์ของไหลหรือว่า Fluid นะคะ นี่เป็นวิชาของอาจารย์ทางเครื่องกลเป็นคนมาสอนนะคะ เรียนกับเพื่อนต่างสาขาด้วย ถัดมาเป็น อี อี หรือว่าวิศวกรรมไฟฟ้านะคะ เป็นวิชาไฟฟ้าขั้นพื้นฐานนะคะ ที่สาขาเราให้ลงเรียนนะคะ วิชานี้ ต่อไปนะคะ เป็นรายวิชา Petroleum Geology หรือว่าที่เราเรียกว่า Petro Geo นะคะ ก็จะเป็นรายวิชาของทาง Petroleum แล้วก็ถัดมาเป็น Rock and Fluid นะคะ มีการคำนวณนะคะ เป็นวิชาของสาขา อันแรกเป็นตัว Lecture นะคะ ส่วนอันที่สองเป็นตัว Lab นะคะ ปีสามเทอมหนึ่งนะคะ เรา ลงทะเบียนวิชามอไปนะคะ วิชา Art App นะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกศิลปะนะคะ ถัดมาคือวิชา Lithology นะคะ หรือว่าศิลาวิทยานี้จะเรียนเกี่ยวกับไปดูหินดูแร่อีกแล้วนะคะ ถัดมาเป็นวิชา Geophysics นะคะ อันนี้จะเป็นออกแนวการสำรวจทางธรณีฟิสิกส์นะคะ ได้ใช้แบบเครื่องมือได้ออกภาคสนามนะคะ นี้ก็สนุกเหมือนกัน ถัดมาเป็นวิชา Reservoir Engineering หนึ่งนะคะ อย่างที่บอกอะไรที่มีห้อยหนึ่งเนี่ย ก็คือมันจะมีตัว Advanced ขึ้นก็คือ Reservoir สอง อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าทุกคนสนใจก็สามารถไปลงเรียนเป็นวิชาเลือกของสาขาได้นะคะ รายวิชานี้เป็นเหมือนหนึ่งตำแหน่งของสายปิโตรเลียมนะคะ คือจะมี Reservoir Engineering เป็นตำแหน่งงานนี้อยู่นะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับ Reservoir เลย Reservoir ก็คือชั้นที่มีน้ำมันอยู่นะคะ เราจะเรียกว่า Reservoir ทุกคน ถัดมาก็คือ Drilling Engineering นี่ Reservoir กับ Drilling เนี่ยก็คือสองวิชาในตำนานที่เราบอก มันมารวมตัวกันอยู่ในเทอมเดียวกัน มันก็เลยยิ่งทำให้ยากมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถัดมาเป็น Lab Drilling นะคะอ๋อแล้วลืมบอกไป Drilling ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งในสายปิโตรเลียมเหมือนกันนะคะ ถัดมาสุดท้ายที่เราเรียนก็คือ เราเรียกว่าจิตวิญญาณนี้เราลงเป็นเสรีไปนะทุกคน ก็คือไปนั่งสมาธิ ซึ่งอันนี้เราไปลงเรียนตามเพื่อนนะคะทุกคน ก็เป็นวิชาที่เก็บ A ง่ายนะ ถัดมาเทอมที่สองเนี่ยเราก็จะมีเรียน Man Eco นะคะ เป็นวิชา สองศูนย์สอง เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็อยู่ตามแผนเราก็ลงตามแผนเลย แล้วก็ถัดมาเป็น Engineering Management ก็คือบริหารเกี่ยวกับวิศวกรรมนะคะ ถัดมาเป็น Stratigraphy นะคะ หรือเราเรียกสั้นๆกันว่า Star ก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกการเรียงลำดับชั้นหิน แล้วก็พวกธรณีวิทยาต่างๆนะคะ เป็นวิชาทางธรณี ใช่ ถัดมาเป็น Sediment เกี่ยวกับตะกอนหินตะกอนนะคะทุกคน หรือว่าหิน sediment นั่นเอง ใช่ อันนี้ก็จะมีการออกภาคสนามไปดูสถานที่จริง ก็ถัดมาเป็น Petroleum Production Engineering หนึ่งคือวิชาในตำนานอีกแล้ว หรือว่าเราเรียกกันสั้นๆว่า Pro N หนึ่งนะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับการผลิตปิโตรเลียม แล้วก็ถัดมาเป็น Production Operation อันนี้ก็เรียนเกี่ยวกับการผลิตพวกอุปกรณ์หน้าที่ของแต่ละอุปกรณ์อันสุดท้ายเป็น Petroleum Engineering and Geotechnology Excursion นะคะ ก็เป็นวิชาที่ต้องไปทัศนศึกษา ซึ่งโควิดนะคะ เราได้ Excursion Trip นะคะทุกคน ถ้าไม่เจอโควิดเราจะได้ไปดูงานที่บริษัทจริงเลย ไปดูแบบว่าหน้างานจริงว่าเอออุปกรณ์นี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ก็คือได้เข้าไปดูในที่จริงเลย ซึ่งเราก็ได้ excursion ออนไลน์นะคะทุกคน ถัดมาเทอมที่สามนะคะทุกคน เราก็มีลงเรียนวิชา สองศูนย์สอง เหมือนกันนะคือ Design Thinking แต่ว่าอันนี้เราลงเป็น Block Course ซึ่งมันจะเรียนตอนช่วงปิดเทอม แล้วพอเปิดเทอมอ่ะเราก็ค่อยมาลงทะเบียน มันก็จะขึ้นว่าเรียนวันเสาร์ แต่ว่าจริงๆเราเรียนไปแล้วเมื่อตอนปิดเทอม ถัดมาเป็น Geomor วิชาเลือกสาขานะทุกคน ซึ่งเป็นวิชาเลือกที่ทางสาขาบังคับให้ลงนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องได้ใช้ ถัดมา Fieldwork ถ้าทุกคนดูคลิปเราหลายๆคลิปก็จะได้เห็นว่าเราพูดเกี่ยวกับ วิชานี้บ่อยครั้ง Field Work เนี่ยจะเป็นวิชาที่เราต้องไปออกภาคสนามนะคะทุกคน ซึ่งเราก็เจอโควิดเอ่อตามกำหนดการแล้วเนี่ย เราจะต้องไปออกตอนช่วงปิดเทอม ซึ่งจะได้ไปอยู่แบบต่างจังหวัด สอง อาทิตย์เลย คือไปกินไปนอนอยู่ที่นู่นเลย ซึ่งมันก็เริ่มมีผลกระทบแล้ว เพราะว่าปีสี่เนี่ย เดี๋ยวเทอมหน้าเราก็จะต้องมีบางพวกที่ต้องไปฝึกงาน บางพวกที่ต้องทำโปรเจกต์ เพราะงั้นอาจารย์เขาก็เลยตัดสินใจให้เรา Field Work Trip เหมือน excursion อีกแล้ว Field Work ออนไลน์นะคะ ตอนนี้เหมือนก็มีเกริ่นๆมาว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันเบาลงก็อาจจะได้กลับไปออก ตอนนี้ก็เลยเป็น Field Work ออนไลน์ชีวิตก็เลยวุ่นวายมากเลยนะคะ ถัดมาก็เป็น Well Logging เป็นการอ่าน log การเจาะเนี่ยเขาจะมีการ run log ลงไปนะคะ ในหลุม มันจะมีเป็นแบบกราฟออกมา ก็จะเรียนอ่านไอ้ log นั้นนั่นแหละ ถัดมาเป็นวิชา Petroleum Economic เป็นเศรษฐศาสตร์ปิโตรเลียมก็ตามชื่อเลย แล้วก็ถัดมาวิชาสุดท้ายเป็นเอ่อเป็นวิชาเลือกสาขาที่เราเลือกเรียนนะคะ เป็นวิชา Petroleum Production Engineering สอง ทุกคนจำได้ไหมว่าเทอมที่แล้วเราเรียน โอ เอ็น หนึ่ง ไป ถัดมาสุดท้ายแล้วก็คือเทอมปัจจุบันที่เราเพิ่งลงทะเบียนเรียนไปนะคะ จะเห็นว่าเรามีเรียนแค่สามวิชาเองซึ่งน้อยมากๆ แต่ว่าคือจริงๆแล้วของแต่ละคนอ่ะก็อาจจะไม่ได้ว่างแบบนี้ แต่ว่าด้วยความที่เราลงเรียนวิชามอวิชาเสรีอะไรเงี้ยไปที่ผ่านมาหมดแล้ว ก็เลยทำให้ลงเรียนแค่สามวิชานะคะ อันนี้คือเป็นวิชาเลือกหมดแล้วนะคะ คือไม่ได้ตามแผนเราสามารถไปเลือกเองได้ วิชาแรกที่เราเลือกเรียนคือ Hydrogeology เป็นเกี่ยวกับบาดาลนะคะ ซึ่งรุ่นพี่หลายๆคนเนี่ยแนะนำให้เรียนวิชานี้ แล้วก็ถัดมาเป็น Well Technology หรือว่าที่เราเรียกสั้นๆ คือ Well Tech นะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีหลุมเจาะ คือ Drilling เนี่ยเราก็จะเรียนการเจาะไปแล้วนะคะ ว่าการเจาะเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ เจาะตรงๆ กับเจาะที่มัน advance มากขึ้น ไอ้เจาะที่มัน advance มากขึ้นเนี่ยเราก็จะได้มาเรียนลงลึกอีกที ในวิชาเลือกวิชานี้แหละค่ะทุกคน แล้วก็อีกวิชาหนึ่งเป็นวิชามอเหมือนกัน วิชากฎหมายในชีวิตประจำวันนะคะ อันนี้ก็เพื่อนชวนมาเรียนเหมือนกัน <laughs> จริงๆเราอยากจะเรียนอีกวิชาหนึ่งก็คือวิชา Net Gas นะคะหรือก็คือชื่อเต็มๆ Natural Gas แต่ว่าเลื่อนไปเปิดเทอมหน้า เราก็เลยแบบรอไม่ไหวแล้วเราอยากจะแบบให้มันเคลียร์ทุกอย่างภายในเทอมนี้ เราก็เลยเลือกลง Hydrogeology แทนนะคะ ส่วนอีกสองเทอมที่เหลือนะคะ เทอมหน้าเราก็จะมีเรียน Pre-Co-op นะคะ แล้วก็เขียนโปรเจกต์แล้วก็โปรเจกต์แค่ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าวิชาอื่นๆตามแผนเนี่ยเราก็ลงเรียนครบหมดแล้วในเทอมนี้นะคะ เทอมหน้าก็จะเป็นการทำโปรเจกต์ สุดท้ายก็จะเป็นการไป co-op นะคะ หรือว่าการฝึกงานนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนมาเปิดตารางเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงเทอมปัจจุบันให้ทุกคนดูนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบ ถ้าคลิปนี้เราพูดไวก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราพยายามเร่งเพราะไม่อยากให้คลิปมันนานเกินไป หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่กำลังจะลงทะเบียนเรียนนะคะ หวังว่าจะเป็นแบบแนวทางในการเลือกลงทะเบียนให้น้องๆได้ ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย